รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ การเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติเพื่อรู้เท่าทันปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น และรู้ที่จะเตรียมพร้อมป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที การคาดการณ์สภาวะอากาศล่วงหน้า หรือที่เรียกว่าการพยากรณ์อากาศนั้น นับได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อกิจกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในหลาย ๆ ด้านครับ แม้ว่าปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากเพียงใด ความสำคัญทางภูมิอากาศไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยครับ กลับยังมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เช่นการเกษตรกรรม การคมนาคมขนส่งที่รวดเร็วและปลอดภัย ความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และในอีกหลาย ๆ ด้าน ซึ่งนับได้ว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศด้วยครับ ก่อนจะมาเป็นคำพยากรณ์อากาศให้เราได้ทราบกันนั้น ต้องอาศัยข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ที่มาจากสถานีตรวจอากาศทั่วประเทศ โดยอาศัยเครื่องมือต่างๆในสนามตรวจวัดข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ซึ่งได้จากการตรวจอากาศผิวพื้น การตรวจอากาศชั้นบน ข้อมูลที่ได้นั้นจะประกอบไปด้วยอุณหภูมิ ความกดอากาศ ความชื้น ความเร็ว และทิศทางลม เป็นต้น ปัจจุบันเรามีสถานีตรวจอากาศ 122 สถานีทั่วประเทศครับ การตรวจวัดอากาศจะต้องครอบคลุม นอกจากข้อมูลที่ได้จากสถานีตรวจอากาศผิวพื้น ยังต้องมีข้อมูลตรวจวัดจากในทะเลโดยใช้ทุ่นลอยและเรือเดินสมุทร จากบนฟ้าโดยใช้บอลลูนและเครื่องบินพาณิชย์ที่บินอยู่ทั่วโลก และนอกจากนั้นยังต้องอาศัยเรดาร์ตรวจกลุ่มฝน และดาวเทียมถ่ายภาพทางอากาศที่โคจรอยู่รอบโลกด้วยครับ เมื่อสถานีตรวจอากาศได้รับข้อมูลจากการตรวจวัดข้อมูลอุตุนิยมวิทยาแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเข้ารหัสข้อมูลเพื่อส่งให้กับกรมอุตุนิยมวิทยาส่วนกลางต่อไป ซึ่งสำนักสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศจะทำหน้าที่บริหารจัดการข้อมูลเหล่านั้นต่อไปครับ โดยข้อมูลเหล่านั้นจะถูกส่งมายังส่วนสื่อสารภายในประเทศ เพื่อทำการรวบรวมตรวจสอบข้อมูล และจัดแยกประเภทข้อมูลเป็นฉบับข่าวให้อยู่ในรูปแบบของการสื่อสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยาสากล ซึ่งองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้กำหนดไว้ เมื่อทำการจัดเป็นฉบับข่าวเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการส่งต่อให้กับหน่วยงานสื่อสารระหว่างประเทศ หรือศูนย์โทรคมนาคมอุตุนิยมวิทยาแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทำหน้าที่รับข่าวสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยาในประเทศ และข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศสนามบิน พร้อมกับแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอุตุนิยมวิทยาและข่าวสารเตือนภัยของต่างประเทศ โดยผ่านเครือข่ายสื่อสารอุตุนิยมวิทยาโลก จากนั้นทำการกระจายข้อมูลที่ได้รับทั้งภายในและต่างประเทศให้หน่วยงานพยากรณ์อากาศต่างๆภายในประเทศ เมื่อหน่วยงานพยากรณ์อากาศได้รับข้อมูลต่างๆเหล่านั้นแล้ว นักอุตุนิยมวิทยาจะทำการวิเคราะห์และสรุปผลเป็นข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน รวมทั้งคำเตือนภัยเมื่อมีพายุ หรือสภาวะอากาศเลวร้าย และนี่คือการสื่อสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยาก่อนจะมาเป็นคำพยากรณ์อากาศให้เราได้ทราบกันครับ